สวัสดีครับคุณผู้ชม นะครับที่กำลังติดตามคลิป ทางช่องของเรานะครับคลิปนี้ก็ มาช้านะครับหลายสัปดาห์พอสมควรนะครับก็ ติดปัญหานิดนึงนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเราก็จะ มาเล่าถึง ประสบการณ์ความล้มเหลวนะครับในการเพาะพันธุ์กบสำหรับปีนี้นะครับซึ่ง ทางช่องของเรานะครับปีนี้ก็ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการ เพาะพันธุ์กบนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่านะครับปัญหาที่เราพบมันคืออะไรนะครับสำหรับปีนี้ คิดว่าหลายๆท่านนะครับที่เลี้ยงกบก็คงจะประสบปัญหานะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ก็อาจจะเป็น นะครับบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่อาจจะไม่ประสบปัญหานะครับแต่ในส่วน ของเรานะครับปัญหาที่เจอในปีนี้ก็คืออันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของสภาพฝนฟ้าอากาศนะครับ ปีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับฝนก็จะมาช้านะครับแล้วก็ฝนตกไม่ค่อยเยอะนะครับฝนไม่ชุกนะครับมาช้าด้วยนะครับทำให้นะครับการไข่ของกบนะครับก็ไม่ค่อยดีนะครับสภาพอากาศ สภาพอากาศนะครับก็เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวก็ตกนะครับเดี๋ยวก็หยุดนะครับเดี๋ยวก็ร้อน นะครับอันนี้สภาพปัญหาที่เจอนะครับแล้วก็ฝนทิ้งช่วงไป นะครับ อันนี้คือทำให้ กบไข่ไม่ค่อยดีนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับปีนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่นำมาจากที่อื่นนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเพาะไว้นะครับก็จำหน่ายหมด นะครับ ก็เลยได้ไปเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากที่อื่นนะครับเป็นกบที่เราไม่รู้ประวัตินะครับเราไม่ได้เลี้ยงเองนะครับก็ นับช่วงอายุนะครับไม่รู้นะครับถึงเวลาที่จะ ไข่หรือยังนะครับพอถึงช่วงฤดูไข่เขาก็ไม่ไข่นะครับหรือว่าไข่ก็ออกมาน้อย นะครับไข่น้อยแล้วก็ ไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับฟักออกมาลูกอ๊อดก็ตายนะครับอันนี้คือปัญหาที่เราเจอในปีนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอันที่สามที่เราเจอก็คือในเรื่องของ นะครับโรค นะครับโรคที่ นะครับ ปีนี้นะครับเป็นปัญหามากในเรื่องของการตายของลูกอ๊อดนะครับที่ เพาะออกมานะครับ ไข่อาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้นะครับดูแล้วนะครับไข่ไม่ค่อยฟัก นะครับหรือว่าฟักมาเสร็จนะครับ อัตราการรอดก็ต่ำนะครับ อันนี้คือปัญหาที่เราเจอปีนี้นะครับทั้งที่เราก็ ทำขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกับปีที่แล้วนะครับแต่ปีนี้ก็ยังประสบปัญหาไม่ประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องของการเพาะ นี่คือ ลูกกบนะครับที่ เติบโตมาจากการที่รอดตายมานะครับ ก็มีอยู่หลายบ่อนะครับ ที่รอดตายมาแต่ก็ไม่เยอะนะครับ คิดว่า บ่อหนึ่งก็เหลือประมาณสักไม่ถึงร้อยตัวนะครับ มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า บ่อนะครับ วันนี้เราก็จะ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะโตนะครับ ปีนี้นะครับ ถือว่าล้มเหลวนะครับ ในเรื่องของ การเพาะกบนะครับ เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ เกี่ยวกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เกี่ยวกับ โรคด้วยเกี่ยวกับน้ำนะครับ ที่จริงน้ำก็พอมีนะครับ พอมี อิทธิพลพอสมควรนะครับ ในการเพาะพันธุ์กบนะครับ